สบายดีพี่น้อง เอาวันนี้เริ่มแล้วบ่คุณมนต์ใครอยู่มีผู้สาวมาซอย ลูกสาวแม่น้อยลูกสาวหลาเราจะเฮ็ดเมนูหยังบัดนี้ว้าดปลาตัวนี้แหมเป็นตาเฮ็ดอันอันปลาเผาเกลือแซ่บเนาะ
ใช่ละ
เอาพี่น้องเอาบัดนี้โอ้มื้อนี้มือหวยออกน้ำบ่มื้อนี้
จ้าขอให้ทุกคนถูกหวย
เออเออขอให้ทุกคนถูกหวยพี่น้อง เอฟ ซี เฮานำผู้ใดถูกบ่ให้ฟังแหน่เนาะ
จ้า
อืมว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่อแม่เพื่อน้องเพื่อญาติพี่น้องทุกคนพี่น้อง
อ้ามี
สุดฝีมือเลยเนาะในหม้อนี่ก็คันได้มีหยังดอกพี่น้องมีแต่น้ำครับอันหัวยิงไข่หัวคาเนี่ยนะพี่น้องทางพุ่นก็นางวนใหญ่แล้วก็ซอยผักซอยหยังอีกวงหนึ่งว่าซั่นซะกับพี่พ้อยเอาพี่น้องใส่หยังคุณแม่ทองปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อทองปลาแดกทองปลาแดกลงพี่น้องเขาเขามาบ่ทันเพิ่นเอาปลาลงพี่น้อง
ต้มปลาก่อน
เออลงปลาก่อนเอาพี่น้องน้องก็เฮ็ดหยังกัน
จะมาขัดมักส่งหมอ
เอออันสมปลาบ่ให้มันเข้าเนาะแต่ว่าฝีมือการเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาต้องม่วนเล่นบ่เออเออพี่น้องแต่อ้วนน้อยสิโชว์ก้อยป่า
จ้า
<laughs> พอแล้วขั้นเอียดขั้นไว้ก่อนเออ
ต้องใน
เอาพี่น้องอืมวิมันติดพี่น้องเว้ยเอามื้อนี้หวยออกว่าจะว่าจังไดมื้อนี้
ถูกค่ะขอให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลรางวัลใดก็ได้ซะ
<laughs> เอออ้นอ้นน้อยครับอัน
ถ้าถึกแล้วก็สิพักให้เอามนต์ถูกลอตเตอรี่สิยุดพักผ่อนจะหน่อยถ้าถึกมื้อนี้นะ
กับปลาม่นเพิ่นพี่น้อง <laughs> อืมสาธุให้ถึกนะเนาะ
แม่ถ้าถึกเนี่ยสิยุดพักผ่อนเลยนะ
เออ
พักผ่อนก่อนทำใจก่อนสักเดือนหนึ่งว่าสั้นๆอดเลย
อืมแต่ว่าซื้อหวยมันก็คือว่าแล้วมันดวงเนาะแล้วแต่ดวงไผดวงมันพี่น้องโอเคสาธุ
แม่ได้
ทางพุ่นกะวงหนึ่งนะพี่น้องทางพุ่นซอยซีนแม่น้อยแล้วก็พี่พ้อยแล้วก็เบาขี้เหล่าซื้อเพิ่นนะพี่น้องขี้เหล่าเอาพี่น้องเพลงกับโอ้ครับมาทีมเพิ่นน่ะฟดแล้วมานี่เด้อฟดแล้วฟดแล้วเอออันนี้ก็แม่น้อยข่อยเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แผนกห้อยซอยซีนดิแม่
เออขาซอยแล้วเนี่ยนะ
<laughs> โอเคในนี้คืออะไรขอดูก่อนนะพี่น้องนะชวบโอ้โหจัดเต็มอันนี้ชุดลาบพี่น้องครับโอ้จัดเต็มเลยดูในหม้อเราพี่น้องครับเอาอันนี้เราจะใบเอาเนื้อมันก่อนนะแม่เนาะเอาเนื้อมันก่อนพี่น้องครับอืมระวังเด้อมันหม้อใหญ่ผักนี่จัดเต็มเลยพี่น้องผักนี่จัดเต็มเลยเลยพี่น้องยังเป็นยังล่ะโอ้ยครับระวังเด้อคนน้อยเด้อคนน้อยออโต้เพิ่น
มาต้นนี้แม่
อ่าโกโก้ไปโกโก้ออโต้กับโกโก้เขาหลานเด้อพี่น้องเมื่อกี้นี่ออโต้
บักกันนี่แม่ เออเออกูก็เอิ้นเอิ้นโอโต้มาสั่น
เอ้ยอยากกินกับข้าวเลยหิวเลยบานเอาพี่น้องวันนี้ก็เอาปลาไปไว้แล้วกัน อันนี้เขาเรียกอะไรครับอันนี้
ขัวพริกแกง
ขัวพริกแกงเนาะพี่น้อง ทางพุ่นอ่าร้านสาวคนงามเป็นแบะใบเอาเนื้อปลาพี่น้องน้องท้อง พอพอได้มาอยู่น้ำพอได้ อาศัยเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาน้ำแมวไปพอดี เอา ขัวเข้าไปก่อน เอาพี่น้องใส่กะทิเข้าไปบัดนี้ เบ้ย จากสีสมๆงามๆกลายเป็น
โก้ครับไอ้บอกยันมันนอน
คือของหวานไปเลยบัด
อยู่ที่ท้อง
เนาะ ร้านสาวใบเอาเนื้อปลามาทำอะไรกันเอาสีเริ่มงามแล้วพี่น้องมาที่นี่ สีเริ่มสวยแล้ว
ตามมันนี่แล้วเราไปเด็ดใบมะกรูดให้ข่อยแล้ว
คันหวยออกเนี่ยคนละมุมพี่น้อง หมดแล้ว เห็นเนื้อปลาแล้วก็เอาใส่เลย เพิ่นต้องยกให้น้องม่นเป็นคนเฮ็ดแต่หน้าพี่น้อง อืม อันนี้เลขท้ายสองตัวว่าบัดนี้ ไม่อย่างนั้นคือเซลกันแล้วบัด
จาก
เอาตองสอง สองสอง
ออกสองสองอีอ้น
ออกสองสอง
ออกสองสอง เลขหกโตไหน เลขหกโตไหน เลขไทยสองโต
พอเลขท้ายสองตัว สองสองว่าท่าน
กูไม่ได้ซื้อซ้ำ
โอ้แกงนัวเลยพี่น้อง แกงนัวกองจำลง
อืม
ใส่ ใบมะกรูดลงไปพี่น้องแล้วก็ ใส่น้ำตาลด้วย สูตรเขาอาจจะทายบ่บ่ครบหมดเด้อพี่น้องเด้อก็ขอโทษขออภัยวิธีทำน้องมน เขาก็บ่ได้ทายแบบละเอียดทุกขั้นตอนนะบางที่เขาก็ย่างไปทางอื่น ย่างไปผู้อื่นแล้วน้องมนต์แล้วก็เฮ็ดไปก่อนนะนะ ข่อยทั้งเที่ยเขาก็ย่างไปเบิ่งลูกข่อยนะ เอาเอามาเทใส่น้ำในหม้อให้เราพี่น้องเลขออกห้าสองพี่น้องเลขบน ปีหกหนึ่งปีหกหนึ่งสองห้าสอง
ออกหาสอง
เออปีหกหนึ่งสองห้าสอง
เหลือใจเด้เนาะ
เหลือใจยังเราเนี่ย ว่าอันเอาก้อนเลียนลงเหมือนว่าเหลือใจพี่น้อง
เหลือใจเลขนี่แหละบ่ซื้อสองสอง
โอ้ โอ้ อันเพิ่นว่าเพิ่นซื้อเพิ่นลืมเอาสองสองเอาพี่น้องเบิ่งสีสันหน้าตามาที่นี่
เบิ่งเบิ่งข่อยล่าง
โอ้ ก้อนเลือด อืม ก็อาทิท้ายคำขันนะเด้อขอโทษพี่น้อง ตอนตำมันส่วนผสมตำอยู่ในอันกระเทียมเมียงเนี่ยหัวหอมแดงเขาก็บ่ได้ถ่ายเมียงเนี่ยแม่นตอนตำหัวกระเทียมหัวหอมแดง
แม่นยัง
แต่พี่น้องอยากได้สูตรเจ้านะข่อยบ่ได้ถ่ายตอนกิน
สูตรก็ตามเห็นนั่นแหละ
อืม
แล้วแต่ผู้มักดอกเขาบ่มักดอกสูตรข่อยนะ
อืม
สูตรมั่วๆ ข่อยก็บ่แม่นนักอาชญาเฮ็ดกับข้าวปานนั้นดอก
แต่ว่าเฮ็ดกินได้
อืม
อ๋อ คนบัดนี้
แม่นหยังวะ
ก้อนเลือด มันบ่ฮ้อนบ่ มันฟดมันยังสิงามพี่น้องตอนนี้มันทันได้ฟดครับเอาพี่น้องตอนนี้เพิ่นร้องเพลงกันเขาก็เลย ออกมาถ่ายบรรยากาศทางนอกทางหลังครัวอีแม่ ว่าผักเราปลูกกำลังเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ จักผักหยังแหน่มันน่ะเขาก็บ่รู้นำเรา มาผ่อนคลายนะ อยู่บนเสียงเพลงดังแฮง อันนี้เนี่ยก็หอมร่วมตัวนี้ อืมอันนี้ต้นมะเขือ <laughs> บ่บอกอะไรดอกเปกูรู้จักกี่ดอกกะสิว่าเนาะต้นมะเขือ ถ่ายคลิปก็เว้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย กันบ่เว้าเงียบมันก็บ่ม่วน อันนี้ผักอันนี้เรางามเลยเนี่ย หอมป้อมแล้วได้งามแล้ว อืม เอาแม่เว้าสวนเสียงเพลงเอาเด้อ แล้วไปฮอดซันใดล่ะบัดนี้
พอแล้ว
ฮะ
สุกแล้ว
อ้วนโบลักสีดำมาทางพุ่นป้าพี่น้องแต่ว่าเห็นหมูข้วนเนาะ
โป๊ะโป๊ะ
โอ้แต่แซ่บแต่ว่า น้ำลายแตกเลยมันยากเลยพี่น้องเลย อืมมันมานั่งนะแม่เด้อ งานกวาด เบิ้งพี่น้องบาดนี้เป็นไรบาดนี่สุดยอดเลยบาดนี้
ในงานวันออกพรรษา
อืม อ่าเจ้าคือมวนเด้อ
สัญญาว่าจะรักมัน
ลิขสิทธิ์จ้ะ
เวียนเทียนร่วมกัน
<laughs> เบิ้งพี่น้องแม่คนคนคนยังไง
อธิษฐานจิตมัน
อ่าพี่น้อง
เทียน
เอาวันนี้ขอเบิ้งหน้าโปรไฟล์วันนี้ เอาบัดนี้ สิโชว์กินนะ
ยังไม่ได้กินข้าวพี่น้องสั่นคอ
เอาได้กินข้าววันนี้กินก่อนขอกินก่อนได้เนาะ
เออสั่นสั่นเดี๋ยวนี้สั่นขนาดเลย
เพราะว่าเป็นคนเฮ็ดเด้ เป็นคนเฮ็ดเบิ่งผักพี่น้องว่านะเพิ่นว่าข่อยเป็นคนเฮ็ดก็ขอกินว่าซั่นก่อนเลย ส่วนกินร่วมเนี่ยอาจจะเป็นคุณแม่หมอนพากินพาเที่ยวของเรา อืม ส่วนบ่าวเพชรมา เป็นเป็นคนรับใช้ว่าซั่นซะ ผัวเมียสองคนเด้ พี่น้องป้องไปอยู่ดีสบายรอกินอย่างเดียว ของครัวมันข่อยกับเมีย <laughs> เออเอา
เลขก็บ่ค่อยถึกถึกแดกตามเคยก็กินข้าวปุ้นแซ่บกว่าฮะ
ไป เพื่อน เออ ไปไปไปนั่งตั้งกินดีๆว่ะเจ้าเนี่ยไปไปไปเอาพี่น้องโอ้ยลบไปใช้กับอะไรหรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงเพลง
หิวข้าวเขายังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องเด้อ
หิวข้าวเอาเอา มาหน้าลูกใครเป็นยังคนละข้างพุ่น
ขอประเดิมก่อน
อืมเอา สบายดีพี่น้อง แบบนี้ล่ะ ทางพุ่นเขาเจ้ามีงานแต่งงานดองกัน
ขมวนกันอยู่
อืมแซ่บครับ อืม เบิ่งพี่น้อง สีสันหน้าตา แต่แซ่บบ่พี่น้อง
ฮ้อน
อืม
อืมไปโทรมาปะ
มาหน้าไปห้องใช่ไหมมันใหญ่
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล คือกันค่ะคือกัน สลบเลยมันนะ
มาหน้าลูกไปห้องใช่ไม่อยู่พี่น้อง
ชักเลย เบิดบักไลครับ โทษ ดูสี่สอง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 บอกว่าเอาหนึ่งมันจะคล้องซื้อสองสองมันเด็ด เลขเขาก็เอามาให้หวยเขาเอาให้อีกบาท
ขออนุญาตนั่งกินแบบนี้นะพี่น้อง
แม่มอนแม่มอนร้องเพลงอยู่คาราโอเกะอยู่ค่ะ ฟังม่วนอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่าก็ร้องเพลงม่วนอยู่ค่ะคือที่หนาวเนาะอยู่บ้านอยู่นะ
มาขออนุญาตจับกินวัฒนัด แม่ตีลิกทิตมาเนาะบัดนั้น อืม จะมาน้าน้อง มันรอเพลงน้ำยาย
ซื้อคือกันสองสามนะมนต์ซื้อตัวหาที่มันบริซื้อหลาย
วันน่ะ อืม
เสียใจมนต์มนต์
ฮอน
มนต์อัดเก้าศูนย์กับอันสองเก้า ตัวละสิบร้อย
อืม สาวมันมาเอฟซีโทรมา ขอโทษด้วยพี่น้องเมื่อกี้เขา
เอาร้องเพลงอยู่ค่ะยังเขาเปิดเพลงดังอยู่ค่ะ มานามานาไปร้องเพลงนะเผาไหน
ว่า มากิน มากินให้พี่น้องเบิ้งในเจ้าแม่เพื่อนเห็นทักข่อยสองคลิปแล้วมั้งเนี่ย
บ่รังเกียจค่ะบ่รังเกียจค่ะมีอย่างเอามาโลด
อืมพี่น้อง ข่อยบ่ได้เอาไม่ได้เกียบมาก น้ำมนต์มันนี้ไม่ต้องพอกินคนเดียวเลยเนาะกิบมันนี้เนาะเจ้าไม่ได้โชว์เลยมันนี่โอเคพี่น้องเอาพี่น้อง
มามาพี่น้อง
คอยกินจนสิเมื่อแล้วมันว่าเขาเอฟซีมัน
อืม
มาหน้าในปวดเนาะ
อืม ม่วนอยู่ผู้เดียว
อืม อืม
แซ่บอยู่พอข้าวปุ้นพอปานใดเนาะ
อืม
อือฮึ
พอกินได้ เบาสวนเพลงได้ไหม โอเคได้ไหมเนาะ เอาลาพี่น้องซะ
บ๊ายบายค่ะ